พี่มิกคนแรกเลยไหม
ใครคนแรกครับ
เชิญก่อนเลยครับ
อ่าปั้นจั่นคนแรกเลย
โอ้น้อย
ไม่ต้องออกเลยปั้นจั่นคนแรกเลย
เบสิกสุดผมให้ความอาวุโสหรือว่าจะให้แขกรับเชิญ
ผมเป็นแขกรับเชิญผมต้องมีสิทธิ์เลือกผมไปคนที่สอง
อ่า
แล้วคนแรกแล้วแต่ครับพี่
อายุมากสุดพี่ก้องหลังสุด
เออไม่ไงจบเลย เออเวลาเป็นแขกรับเชิญมันดีอย่างนี้นี่เอง
อ่ะไปเลย
เร็วเร็วไหมพี่
อุ้ย
ไปตามน้ำหนัก ไม่ผมจะผมจะกะเพื่อที่จะไปลงบ่อเขียวพอดี
น้ำหนัก เออ
ไม่ไม่เปียกหัวไม่เปียก
อ่า อืมอ๋อครับผม
เพราะว่า
อัจฉริยะ
หน้าแพ้ง่าย
ครับ
แพ้เลยค่ะ เอาอย่างหนึ่งสอง
ล่วงจนได้ จนได้
ไม่มีใครถีบด้วย
ไม่ต้องวิ่ง นี่ไม่ได้เฉยเออไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
เหยียบเชือกครับ เบาะครับเร่งเบาะเร่งเบาะ เฮ้ยโอ้
เก่งมาก
อะไรวะเนี่ย
นี่ครับคุณผู้ชมวิธีทำมันต้องอย่างนี้ครับไม่ไม่ไม่ใช่เอาเท้าตีน้ำเผะเผะเผะเหมือนจะยืนไม่อยู่เลยแบบเมื่อกี้นะฮะ
เมื่อกี้เข้ามาเดียวปั๊บแปะ
แล้วไงอ่ะทีเนี้ย
ก็ลงน้ำมา
อ้าว เอาเฮ้ยแล้วไม่มีแบบไปแบบไม่เปียกเหรอ แบบไม่เปียกไม่มีเหรอ
ต้องเปียกไม่มี แล้วเดี๋ยวอันนั้นต่อครับพี่ อย่านะ
เอาแล้วไง
โดดตุ้มพี่หัวเปียกหัวเปียก
หมด หมด ไม่ได้ช่วยเลย
หนึ่ง
อย่าให้หน้ากระแทกเบาะพอครับคนนี้ฮะ
เขาบอกว่าทำดั้งมาด้วยครับ ปล่อยก่อนหรือเปล่า
มีเลย
เลยมีเลยด้วย
บึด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 
มันเป็นภาพที่เร็วมากนะครับเมื่อกี้ว่าคุณก้องได้แตะเอ่อแตะเบาะเขียวประมาณแบบสองวิเท่านั้นก็ปุ๊บแล้วก็ลงเลย
นะคะ
ติดตามเรื่องราวสนุกสนานนะครับ สุดแซ่บนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญสุดน่ารักกับพวกเราครับ
แหมมีก้อง ปิยะแล้วก็ปั้นจั่นนะฮะได้ทางรายการ Star Road Trip นะฮะเรียกว่าคู่ซ่าควงสตาร์แซ่บค่ะ
ครับผมกดตรงนี้เลยนะครับ กดเยอะๆนะครับ แล้วก็อัปเดตความแซ่บของพวกเราครับ
ไม่ใช่แค่แซ่บของพวกเรานะคะแซ่บทั้งช่องค่ะเพราะว่าเรามีเรื่องราวแซ่บๆอีกมากมายให้คุณผู้ชมได้ชมกันกดตรงนี้ค่ะ
กดตรงนี้นะครับ กดเลย
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
สตาร์โรดทริปครับ
รับรองว่าแซ่บทั้งช่องค่ะ
เย้